ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้นำเสนอกลวิธีการออกแบบ algorithm ต่างๆนะครับสำหรับแก้ไขปัญหาที่เราได้รับ ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับปัญหาที่เราได้รับมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกแบบ algorithm ที่หาคำตอบได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่น algorithm ประเภทพวก Divide and Conquer นะครับหรือ Dynamic Programming รวมทั้ง Greedy Algorithm ด้วย แต่พอในช่วงหลังนะครับที่เรานำเสนอกลวิธีการค้นคำตอบในปริภูมิสถานะเนี่ยนะครับก็มักจะใช้กับปัญหาที่เราไม่สามารถหาวิธีแก้ไขได้รวดเร็วก็เลยใช้วิธีลุยหาคำตอบเอานะครับเราก็เพิ่ม กลวิธีการย้อนรอยนะครับหรือการทำพวก branch and bound เพื่อ หาคำตอบได้เร็วขึ้น แต่คำว่าได้เร็วขึ้นนี่ก็หมายความว่าได้คำตอบอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะกรณีที่ ขนาดของปัญหาเนี่ยนะครับถ้าใหญ่เนี่ยก็ยังช้าครับกว่าจะได้คำตอบ สำหรับในบทนี้เนี่ยเราจะ กลับความคิดนิดนึงนะครับคือจะไม่ได้มองในมุมของ algorithm ละนะครับแต่จะมาในมองในมุมของตัวปัญหาครับ ว่า เจ้าปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาง่ายปัญหายากไหมล่ะเราสามารถจัดกลุ่มปัญหาได้ไหม นะครับถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะเข้าใจ ปัญหาเชิงคำนวณได้มากขึ้นครับ บทนี้สิ่งที่เราอยากจะเน้นก็คือกลุ่มปัญหาพิเศษกลุ่มนึงครับที่เรียกว่ากลุ่มปัญหา เอ็น พี บริบูรณ์ครับ เราจะเริ่มนำเสนอด้วยการ แยกแยะให้เห็นถึง ปัญหาที่เราได้รับได้นำได้ได้พบมาเนี่ยนะครับว่ามีปัญหาประเภทที่เรียกว่าง่ายกับปัญหาที่เรียกว่ายากนะครับอะไรเรียกว่าง่ายเรียกว่ายากเนี่ยนะครับก็ แยกกันง่ายๆนี่นะครับว่า ง่ายก็คือปัญหาซึ่งเราสามารถหา algorithm ที่ทำงานได้ในเวลาที่เป็นฟังก์ชันแบบ polynomial นะครับ ก็คือฟังก์ชันในรูปของ n กำลัง k นะฮะ ส่วนกรณีปัญหายากเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาที่เราต้องใช้ algorithm ที่ใช้เวลาเป็น exponential time เราก็ขอนำเสนอด้วยความที่มันยากมันง่ายแบบนี้นะครับก็จะจัดกลุ่มปัญหา นะ แล้วนำเสนอกลุ่มปัญหาพิเศษอยู่ของกลุ่มครับที่เรียกว่าปัญหากลุ่ม P นะครับกับปัญหากลุ่ม เอ็น พี นะซึ่งมีลักษณะ ที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่ากลุ่ม P เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มปัญหาที่เราหาคำตอบได้ง่ายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในขณะที่กลุ่ม เอ็น พี เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มปัญหาที่เราสามารถที่จะตรวจสอบคำตอบได้อย่างรวดเร็ว เราจะอาศัยเทคนิคนะครับกลวิธีที่เรียกว่าการลดรูปปัญหาครับเพื่อที่จะจัดลำดับความยากง่ายของปัญหาว่าใครยากกว่าใครใครง่ายกว่าใครใครไม่ยากกว่าใครใครไม่ง่ายกว่าใคร นะครับโดยใช้แนวคิดที่เรียกว่าการลดรูปปัญหานะครับหรือเรียกว่า reduction แล้วก็นำไปสู่ กลุ่มปัญหาพิเศษครับที่เรียกว่าปัญหา เอ็น พี บริบูรณ์ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มซึ่ง ในทางปฏิบัตินะครับในวงการอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเราจะพบปัญหาที่อาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์แก้ไขแล้วเนี่ยนะครับจัดตกกลุ่มอยู่ใน มันปัญหาตัวปัญหาเนี่ยนะครับตกอยู่ในกลุ่มปัญหาประเภทนี้มากมายเหลือเกิน ถ้าเราย้อนกลับไปดู ตัวปัญหาแล้วก็ algorithm ต่างๆที่เราเคยนำเสนอในอดีตนะครับก็ขอยกตัวอย่างสักจำนวนหนึ่งนะฮะเราเริ่มด้วยปัญหาอย่างเช่นการค้นข้อมูลในรายการ นะครับ ผมลองเขียนโปรแกรมดูนะลองค้นข้อมูลในรายการเนี่ยนะครับที่เรียงลำดับแล้วนะ ถ้าข้อมูลในในรายการอย่างเช่นในกรณีเราเก็บไว้ใน array เนี่ยเรียงลำดับแล้วหนึ่งล้านตัว นะครับแล้วลองค้นข้อมูลในนี้ดูสิ นะฮะง่ายๆเลยครับถ้าเราใช้ binary search เราจะค้นหาได้อย่างรวดเร็วครับ ค้นข้อมูลหนึ่งล้านตัวเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่งส่วนล้านวินาทีครับ นะหนึ่งไมโครวินาทีนะครับไม่ถึงนะครับป๊บเดียวก็เสร็จ นะเพราะหนึ่งล้านตัวเนี่ยหนึ่งล้านตัวเนี่ยนะฮะเปรียบเทียบประมาณสัก ล็อกของล้านฐานสองเท่านั้นเองซึ่งมันยี่สิบครั้งนั่นเอง นะครับด้วยความเร็วของ ซี พี ยู ในปัจจุบันเนี่ยมันป๊บเดียวจริงๆนะฮะ ถ้าเราลองหาข้อมูลตัวน้อยสุดล่ะ นะในรายการที่มีขนาดข้อมูลหนึ่งล้านตัวเหมือนกัน อันนี้ก็จะพบว่าถ้าข้อมูลไม่ได้เรียงลำดับใดๆนะครับอยู่ในรูปแบบอิสระเนี่ยนะรูปแบบใดๆเนี่ย เราก็ต้องวิ่งหาแบบ วิ่งหาทั้งหนึ่งล้านตัวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบไปเรื่อยๆ นะครับ ในที่สุดก็ต้องค้นพบว่าครับว่าตัวไหนมีค่าน้อยสุด ซึ่งอันนี้ก็จะ หลังจากลองเขียนโปรแกรมแล้วก็จับการจับเวลาการทำงานเนี่ยนะครับก็ค้นพบว่ามันใช้เวลาเพียง สิบ millisec เท่านั้นเอง นะสิบมิลลิวินาทีนะครับหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีคือน้อยกว่านี้นะครับน้อยกว่า นะนี่เพื่อให้เห็นถึง เวลาในการทำงานคร่าวๆนะครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นเรียงลำดับล่ะเรียงลำดับข้อมูลหนึ่งล้านตัวล่ะ นะครับ ได้ทำการทดลองดูนะครับลองใช้ Quick Sort ดูนะก็น้อยกว่าวินาทีนึงครับข้อมูลก็เรียงลำดับเรียบร้อย เร็วมากครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เราได้ค้นพบ algorithm ที่แก้ไขปัญหา กับ ขนาดของปัญหาที่ขนาดใหญ่นะครับถึงหนึ่งล้านเนี่ยนะครับ ก็ยังแก้ได้อย่างรวดเร็วมากๆแถมยังมีอัตราการเติบโต ของ เวลาการทำงานของตัว algorithm เนี่ยนะครับ อยู่ในลักษณะที่ดีมาก กรณีค้นข้อมูล ในรายการด้วย binary search แบบนี้นะฮะก็จะเป็น big O log n กรณีหา min อย่างเงี้ยนะครับหา minimum เนี่ยนะก็จะเป็น big O n กรณีเรียงลำดับข้อมูลอย่างเงี้ย เราก็ค้นพบ quick sort นะครับซึ่งใช้เวลาเป็น n log n หรือถ้าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นการหาวิถีสั้นสุดนะ shortest path นะในกราฟ ถ้าในกราฟนั้นมี edge นะครับมีเส้นเชื่อมล้านเส้น ก็ไม่ยากครับนะฮะ ถ้าเกิดเส้นเชื่อมมันไม่มีความยาวติดลบนะครับผมใช้ Dijkstra algorithm ก็สามารถหาได้ครับในเวลาที่น้อยกว่าหนึ่งวินาทีเหมือนกัน กลุ่มพวกกลุ่มปัญหาพวกนี้เรารู้สึกว่าเออมันเร็วดีเราค้นพบ algorithm ละที่หาคำตอบได้อย่างเร็วมาก ทีนี้มาลองดูอีกกลุ่มปัญหาหนึ่งสิครับอันนี้ปัญหาที่เรียกว่า Steiner Tree นะครับ Steiner Tree ได้เคยนำเสนอนะครับว่า เราลองใช้ Steiner Tree นะครับกับการหา Steiner Tree ของกราฟนะฮะที่มีจำนวนปม ห้าร้อยสามสิบสอง ปมนะครับนี่แทนเมืองต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเราไปใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเรียกว่า GeoSteiner นะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่หา Steiner Tree ได้อย่างเร็วมาก ห้าร้อยสิบสอง ปมเนี่ยของกราฟเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาถึงสองชั่วโมงครับ นะเป็นหลักชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นก็คงจินตนาการได้นะครับถ้าจำนวนปมมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง หรือในกรณีปัญหาเขาเรียกว่ามีปัญหาปัญหาหนึ่งครับที่เขาขายกันตามท้องตลาดเนี่ยนะครับเรียกว่า eternity puzzle เนี่ยนะครับนะจะเป็นปัญหาซึ่งเรามีมีก้อน ก้อนรูปหลายเหลี่ยมนะครับจำนวนหนึ่งในที่นี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองร้อยเก้าชิ้น นะครับเขาก็มี puzzle เนี่ยนะครับก็คือนำเอาสองร้อยก้อนชิ้นเนี่ยมาต่อกันครับต่อกันให้ประกบกันพอดีเลยและเป็นรูป สิบสองเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ นะอันนี้ก็เป็น Eternity Puzzle เนี่ยก็ได้วางเงินรางวัลไว้แล้วครับว่าใครแก้ได้เนี่ยนะครับก็จะให้หนึ่งรางวัลหนึ่งล้านปอนด์ นะครับ ผ่านไปเพียงเจ็ดผ่านไปเพียงไม่ถึงเอ่อปีกว่าๆนะครับก็ไม่ถึงปีครับนะฮะเอ่อก็มี นักคอมพิวเตอร์ครับนักคณิตศาสตร์นะครับสองคนนะครับร่วมกัน นะเซลบี้กับลีโอเดนเนี่ยนะครับ ร่วมกันใช้คอมพิวเตอร์นะครับเขียน algorithm นะฮะแล้วก็ใช้แนวคิดของการค้น คำตอบในปริภูมิสถานะเนี่ยนะครับนะรวมกับสารพัดเทคนิคนะก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้แต่ใช้เวลาตั้งเจ็ดเดือน มันไม่ใช่ปัญหาง่ายนะครับปัญหานี้ นี่ก็เป็นอีกปัญหาที่จัดอยู่ในลักษณะของปัญหาที่ยาก หรือปัญหา การหา การเดินทางของพนักงานขายนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่รับการศึกษากันมากนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างอันนึงซึ่งเป็นตัวอย่างปัญหาท้าทายมากๆปัญหาหนึ่ง ก็คือ traveling salesman problem ที่มีเมืองต่างๆในเมืองในประเทศเยอรมันนะครับนะอันนี้คงไม่ใช่เมืองละนะเป็นระดับอำเภอเลยมั้งครับนะแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งชื่อ Concorde นะครับซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาบนนะครับ ซี พี ยู ปริมาณเยอะปริมาณมากๆนะครับนะก็อันนี้ครับ เขาบอกว่า เขาสามารถหาคำตอบนี้ได้นะครับ ถ้าใช้โดยใช้เวลา ซี พี ยู เป็นหนึ่งร้อยสิบตัวนะแต่ถ้าเทียบถึงพลังที่ต้องลงไปเนี่ยนะครับนะถ้าเทียบถึงว่าใช้ตัวเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณเอาเวลารวมๆ ซี พี ยู ของทั้งหนึ่งร้อยสิบตัวเนี่ยนะครับมารวมกันหมดเนี่ยนะฮะในการแก้ไขปัญหานี้ ใช้เวลาถึงยี่สิบปีครับ นะเป็นเวลารวมนะ ที่ ซี พี ยู แต่ละตัวเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยครับทำงาน ถึงยี่สิบปี มันเป็นปัญหายากครับ อันนี้ก็คือคืออันนี้ที่ผมพูดมานะครับอันนี้ก็คือ Steiner Tree ห้าร้อยสิบสอง ปม นะครับ ก็ ใช้เวลาเป็นหลักชั่วโมงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ซี พี ยู ก็สมมติว่าเร็วกว่า นะฮะตอนนั้นเนี่ยนะครับ นะสิบเท่า นะครับก็จะยังคงใช้เวลาเป็นหลัก หลายๆนาทีทีเดียวนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดเราเพิ่มอันนี้ จำนวนปมเข้าไปเนี่ยนะครับเวลาก็จะเพิ่มมากขึ้นอีก อันนี้ก็คือรูปของ Eternity Puzzle ที่พูดเมื่อกี้นี่นะครับเป็นกล่องเกมนะครับที่เขาขายกัน ปัจจุบันก็เลิกขายแล้วนะครับเพราะมีคนแก้ปัญหานี้ไปได้แล้ว นะก็หลังจากประกบกันแล้วจะได้รูปนี้ครับ นะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นอย่างเนี้ยตรงเนี้ยนะครับมีทั้งหมดสองร้อยเก้าชิ้น นะครับ ปัจจุบันก็ ในปี สองพันสิบ เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยก็มี Eternity Puzzle รุ่นสองนะครับนะรุ่นสองใครทำได้ก็ได้ให้รางวัลไป นะเป็นหลักล้านเหรียญนะงวดนี้รู้สึกจะให้สองล้านเหรียญหรือไงเนี่ยนะครับ หรือนี่คือปัญหา traveling salesman problem นะครับของเมืองต่างๆในประเทศเยอรมันนะครับนะเต็มไปหมดเลยนะครับเอเส้นเสียงแดงที่เห็นเล็กๆเนี่ยอันนี้คือคำตอบครับ นะเล็กๆนะผ่านจำนวนเมืองถือเป็น หมื่นห้าพัน กว่าเมืองนะครับ นะก็ หาคำตอบโดยใช้ซอฟต์แวร์ Concorde นะครับซึ่งรันวิ่งอยู่บน ซี พี ยู จำนวนหนึ่งร้อยสิบ ซี พี ยู นะครับนะใช้เวลารวมทั้งสิ้นนะครับเอาเวลาของ ซี พี ยู รวมกันทั้งหมดเนี่ยนะก็เท่านี้วินาทีครับ นะครับซึ่งถ้าเทียบเขาเทียบนะครับเทียบว่าถ้าใช้ ซี พี ยู ใช้เครื่องห้าร้อยเมกะเฮิรตซ์หนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับวิ่งหาคำตอบตัวนี้จะใช้เวลาถึงยี่สิบสองปี คือกำลังจะพยายามนำเสนอว่า มันมีปัญหาง่าย ที่เราหาคำตอบได้ง่ายๆเลยด้วย algorithm ที่เราได้เรียนมานะครับ กับมีปัญหาซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคนยังมีคนหาคำตอบที่อย่างรวดเร็วไม่ได้ นะด้วยปริมาณข้อมูลซึ่งไม่มากนะครับนะหลักห้าร้อยหลักสองร้อยหรือในกรณีอันนี้เป็นหลักหมื่นเนี่ยนะครับ ใช้เวลามากเหลือเกินนานเหลือเกิน กว่าจะหาคำตอบได้ ลองมาดูตัวอย่าง ปัญหาง่ายปัญหายากซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ตัวหนึ่งง่ายอีกตัวหนึ่งกลับในปัจจุบันนี่ผมขอใช้คำว่ายากหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ในฝั่งง่ายเนี่ยรู้คำตอบแน่นอนด้วยเวลารู้ algorithm ที่แก้ปัญหาได้ในเวลารวดเร็ว ในขณะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งของปัญหา เป็นปัญหาซึ่งในปัจจุบันยังหา algorithm แก้มันได้อย่างง่ายๆอย่างเร็วๆนะครับไม่ได้ยังหาไม่พบนะครับยังหาไม่ได้พบไม่ได้เพราะมันไม่มีนะแต่ปัจจุบันไม่มีใครหาเจอสักทีนะครับกรณีนี้ครับกรณีการหาเส้นทางสั้นสุดเนี่ยนะฮะอันนี้เรารู้อยู่แล้ว นะครับเราใช้ Dijkstra algorithm ก็หาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เราใช้ Bellman Ford ก็ได้ ปั๊บเดียวก็หาเจอ นะครับแต่ถ้าเป็น longest นะผมอยากจะหา ระยะวิถีนะครับที่ผ่าน กราฟเนี่ยนะจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งนะครับแต่ขอวิถีที่ยาวสุด ไม่ได้หมายความว่าจะหาวิถีได้ง่ายๆนะครับ มันมีเรื่องจุกจิกเยอะ อย่างน้อยๆเราเคยนำเสนอมาทีนะครับว่าปัญหานี้มันไม่มี optimal substructure นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้ dynamic programming เนี่ยก็ไม่ได้ บางคนก็จะถามคิดในใจนะครับว่าเอ๊ะความจริง longest กับ shortest เนี่ยนะครับมันก็คล้ายๆกันนะ ทำทำไมเราไม่เอาเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมที่มีอยู่ในกราฟกราฟนี้ นะ มาถึงว่าจับติดลบให้หมดเลย จับติดลบให้หมดเลยนะครับ นะเราไปหาวิธีสั้นสุด ด้วย algorithm ที่ ยอมรับเส้นเชื่อมติดลบได้เออทำไมไม่ทำแบบนั้น การหาวิธีที่ยาวสุด ทำไมไม่ติดลบเส้นเชื่อมแล้วหาวิธีสั้นสุด อันนี้อยากให้ลองคิดดูนะครับ หรือปัญหาคู่ขนานอีกตัวนะครับที่รับการกล่าวถึงกันเยอะนะครับกล่าวถึงกันมากเลยนะครับก็คือการหาวิถีของออยเลอร์นะครับกับวิถีของฮามิลตันเนียน นะออยเลอร์ก็เป็นนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งนะครับฮามิลตันเนี่ยนะครับก็เป็นนักคณิตศาสตร์อีกคนหนึ่ง ออยเลอร์บอกว่าวิธีหาออยเลอร์นะครับวิธีของออยเลอร์เนี่ยนะฮะคือช่วยหาวิธีที่ผ่านทุกๆเส้นในกราฟหน่อย ผ่านทุกเส้นในกราฟเส้นละครั้ง นะครับผ่านปมซ้ำไม่มีใครว่าอะไรนะครับแต่อย่าผ่าน เส้นซ้ำ วิธีออยเลอร์เนี่ยนะฮะ หาง่ายครับหาง่ายเพราะมีทฤษฎีของออยเลอร์ที่บอกกันอยู่แล้วนะครับว่าความจริงมองเข้าไปปั๊บเนี่ยมองไปตัวกราฟเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับโดยไม่ต้องหาด้วยซ้ำไปก็จะรู้เลยว่ามีวิถีออยเลอร์หรือไม่ นะครับก็มีทฤษฎีบอกว่า ถ้าจำนวนปม นะครับที่มีดีกรีนะคือเราดูดีกรีนะครับของปมต่างๆในกราฟเนี่ยนะ อย่างเช่นปมเนี่ยดีกรีเป็นสองคือมีเส้นเชื่อมต่อมันสองเส้นนะครับนี่ดีกรีเป็นสี่นะนี่ดีกรีเป็นสี่เป็นสองเห็นไหมฮะเป็นหก นะครับ เป็นสาม นะเป็นสี่ นะครับนะเป็นสี่ นะเป็นห้า เป็นสอง ให้สังเกตดูในนี้นะครับส่วนใหญ่ที่พูดพูดมาเนี่ยดีกรีเป็นคู่นะครับมีดีกรีเป็นเลขคี่ก็เหมือนกันก็มีนะครับคือมีสามตรงนี้กับห้าตรงนี้ ถ้าเรามองไปนะครับแล้วเราพบว่า ในกราฟเนี่ยมีดีกรีที่เป็นจำนวนเป็นเลขคี่เนี่ยนะครับอยู่ สองปม หรือน้อยกว่าหรือศูนย์ปมก็ได้นะครับ สรุปได้ทันทีครับมีวิถีออยเลอร์ นะครับอันนี้สามารถพิสูจน์ได้นะผมไม่ลงรายละเอียดนะครับใครที่เคยเรียนทางทฤษฎีทางกราฟนะครับก็คงจะเคยได้เรียนเรื่องพวกนี้มาแล้ว หาง่ายมากวิถีออยเลอร์ แต่ในถ้าเรากลับความคิดนิดเดียวกลายว่าไม่ผ่านทุกเส้นเส้นละครั้งนะครับไปผ่านทุกปมปมละครั้ง ก็จะได้ปัญหาที่เรียกว่า Hamiltonian path นะครับ อันนี้คือผ่านปมละขนนะครับปมละครั้งก็พอ อยากให้ผ่านทุกปมนะ ปัญหานี้กลับเป็นปัญหาที่ยากครับ นะ ปัญหายากในที่นี้หมายความว่ายังไม่มีใครหา algorithm ที่แก้ไขปัญหาได้ด้วยเร็วๆนะ ทั้งๆที่เรามองดูดีๆนะถ้าเราใช้การค้นในปริภูมิสถานะนะครับการค้นลุยเลยนะ Hamiltonian เนี่ยนะครับก็คือการหา ลำดับของปม เห็นไหมครับว่าผ่านปมนี้แล้วตามที่ปมนี้แล้วมาปมนี้มาปมนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็คือ traveling salesman problem แหละ นะเพียงแต่ว่าเราไม่สนใจความยาวเท่านั้นเอง เราลำดับของปมแต่อันนี้เนื่องจากเป็นวิถีนะลำดับปมก็จะเป็น n factorial ที่ต้องพิจารณา นะครับแต่ถ้าเรามาลองดูกรณีของ วิถีออยเลอร์เนี่ยนะครับเราจะพบว่ามันมีลำดับของเส้นที่ต้องพิจารณาเยอะกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่ากราฟกราฟหนึ่งเนี่ยมีเส้นได้มากถึงขนาดเท่านี้ นะแล้วลำดับของเส้นก็จะมีปริมาณมาก การที่เราพิจารณาจากปริภูมิสถานะนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหานี้จะยากกว่าปัญหานี้นะครับ กลายเป็น ว่าปัญหา Hamiltonian path เนี่ยนะครับกลับยากกว่า Euler path ซึ่ง Euler path ง่ายมาก นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งคู่ขนานของปัญหาอีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งอันหนึ่งง่ายอันหนึ่งยาก หรือปัญหานี้ครับปัญหานี้บอกว่าถ้าเรามีกราฟนะ กราฟของเราเนี่ยเอ่อเขียนอยู่บนระนาบสองมิติได้นะครับโดยไม่มีเส้นเชื่อมตัดกัน นะเขาเรียก planar graph นะครับกราฟที่มีเขียนอยู่บนกระดาษแหละแล้วไม่มีเส้นเชื่อมตัดกัน นะครับถามว่าเราให้สีกับปมได้ไหม นะให้สีกับปมนะครับให้สีสีเนี่ยให้ได้ไหม นะครับอย่างเช่นโดยที่ นะครับ ปมที่เป็นปมปลาย ของเส้นเชื่อมใดๆนะครับห้ามเป็นสีเดียวกัน อย่างเช่นอันนี้นะครับเห็นไหมจะบอกว่าอันนี้เป็น เส้นนี้นะครับด้านหนึ่งเป็นแดงด้านหนึ่งเป็นเหลืองเห็นไหมฮะเส้นนี้เหมือนกันด้านหนึ่งเป็นแดงด้านหนึ่งด้านนี้เป็นแดงด้านหนึ่งเป็นเหลืองนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับเส้นนี้ก็ด้านหนึ่งเป็นแดงด้านหนึ่งเป็นน้ำเงิน นะอันนี้เป็นแดงอันนี้เป็นอันนี้เป็นเส้นเชื่อมนี้ก็แดงเหลือง เหลืองกับน้ำเงิน เห็นไหมไม่มีเส้นเชื่อมไหนนะครับที่มี ปมปลายเป็นสีเดียวกัน นะในกรณีก็เติมสีเขียวไปกัน ใช้สีสีสบายๆเลย ปัญหานี้ง่ายครับเพราะมีคนพิสูจน์มาได้ในเชิงทฤษฎีทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับว่า planar graph ใดๆเนี่ยนะครับให้สีปมเนี่ยสีสีก็เพียงพอ แต่ถ้าเราถามใหม่ว่ามี planar graph นะครับแล้วใช้สามสีได้ไหมใช้สามสีพอหรือเปล่าอันนี้เป็นปัญหายากครับ สำหรับตัวอย่างปัญหานี้นะเราก็พบว่ามันมีวิธีทานะครับทาสีเราใช้แค่สามสี แต่สำหรับกราฟใดๆที่ให้ไปเนี่ยแล้วช่วยตอบให้หน่อยซิว่าใช้สามสีเพียงพอหรือไม่เนี่ยกลับเป็นปัญหายาก เอาลองคิดดูสิครับถ้า planar ล่ะแล้วใช้สองสีพอไหม พอไหมนี่ง่ายไหม ปรากฏว่านี่เป็นปัญหาง่ายนะครับสังเกตนะครับ พระ planar graph นะครับใช้สองสี นะถามว่าเพียงพอไหมนี่เป็นปัญหาง่ายมากนะลองคิดดูนะครับว่าทำยังไง สี่สีก็ง่ายแต่พอมาเหลือสามนี่กลับยาก อ่านี่ก็เป็นลักษณะของปัญหานะครับที่น่าสนใจมาก ปัญหาง่ายปัญหายาก หรือในกรณีของปัญหาคู่ขนานอันนี้นะครับ เราถามว่ามีจำนวนมาให้จำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะจำนวนเต็ม เราถามว่าจำนวนเต็มเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เป็นไหมครับ โหยากเหมือนกันนะฮะถ้าคิดด้วยมนุษย์นะ คิดด้วยคนนี่โอ้พอตัวเลขยาวขึ้นเรื่อยๆนี่ชักจะยุ่งกัน แต่มีครับมี algorithm ที่ทดสอบ ความเป็นจำนวนเฉพาะของจำนวนเนี่ยนะครับได้อย่างรวดเร็วครับ อย่างในกรณีนี้ก็คำตอบคือไม่ใช่ ถ้าคำตอบคือว่ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยคำถามที่มักจะตามมานะครับอีกคำถามนึงก็คือว่า แล้วแยกตัวประกอบได้ไหม แยกได้แยกตัวประกอบเนี่ยได้แน่ๆนะครับขอโทษครับแต่แยกตัวประกอบเป็นอะไรล่ะนี่คือปัญหาที่เรียกว่า factoring อย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็จะแยกได้เป็นสองค่านี้ครับ การแยกตัวประกอบเนี่ยกลับเป็นปัญหาที่ในปัจจุบันยังหา algorithm ที่ทำงานอย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ได้ครับ